นี่คือโปรเจคเตอร์พกพาที่มีขาตั้งมาให้ในตัวและมีฟังก์ชันมาให้แบบจัดเต็มครับ เรากำลังอยู่กับ FUNFOOX MIURA ครับ เป็นโปรเจคเตอร์ที่มีดีไซน์สุดมินิมอลโคตรสวย ที่มีขาตั้งมาให้ยืดหดได้พกพาสะดวกครับ ให้ความละเอียดภาพมาที่ 1280 x 720 ขยายภาพจอใหญ่ได้ถึง 100 นิ้ว รองรับไฟล์วิดีโอระดับ 4K จะต่อดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกมเนี่ยก็ทำได้แบบฟินๆเลยครับ ตัวเครื่องรองรับ Wi-Fi 6 ครับ มีบลูทูธเชื่อมต่อเมาส์คีย์บอร์ดได้ และตัวนี้มีลำโพงในตัวนะครับหรือจะเชื่อมต่อบลูทูธกับลำโพงภายนอกก็ทำได้เหมือนกันครับ ได้ความสว่างมาที่ 7,500 ลูเมนครับ รันด้วยระบบปฏิบัติการ Android 13 มีแอปพลิเคชันความบันเทิงอย่าง YouTube Netflix มาให้ในเครื่องแล้วครับ สามารถเปิดดูผ่านตัวเครื่องได้เลย และยังสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้ผ่าน Play Store ครับรุ่นนี้ยังสามารถปรับมุมองศาภาพได้เองครับแบบไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลย แล้วการปรับโฟกัสของภาพเนี่ยสามารถหมุนปรับตั้งค่าได้ตรงนี้ครับรองรับการแชร์หน้าจอผ่านมือถือแท็บเล็ต iPad ได้ด้วยครับโคตรดี แล้วด้านหลังเขามีพอร์ต HDMI ครับสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกหรือจะเป็นเกมคอนโซลเนี่ยก็ทำได้แบบฟินๆครับมีแจ็ค 3.5 มีพอร์ต USB Type A มาให้ครบแล้วที่สำคัญสินค้าให้การรับประกันมาถึง 1 ปีเต็มครับท่านเพื่อนกำลังมองหาโปรเจคเตอร์ที่พกพาสะดวกดีไซน์มินิมอลต่อเล่นเกมต่อลำโพงต่อไมค์ร้องเก๋ได้เนี่ยแนะนำรุ่นนี้เลยครับ